ใบหยกเราเดินผ่านตรงนี้มาตั้งหลายรอบแล้วนี่ทำไมเราเพิ่งมาเห็นน่ะ
มันอาจจะเพิ่งถึงเวลาของมันก็ได้นะเพิ่งหนึ่งทุ่มไง
งั้นก็ไปกันเลยอย่าให้เทียนดับ
อย่าดับนะจ๊ะหนูจ๋า
เฮ้ยมันดับอ่ะใบหยกทำยังไงดีอ่ะรีบจุดเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว ติดไหม โล่งอกไปทีเท่านี้เราก็ไม่เห็นผีตาแก่ชุดขาวแล้ว
ใช่แล้วกฎข้อต่อไปอ่ะมันคืออะไรอ่ะใบหยก
ก็เออกฎเขาบอกว่าเมื่อเห็นตุ๊กตานางรำตัวใดตัวหนึ่งหันหลังกลับไป ให้รีบหันกลับมา ปิ่นมุก เธอว่าตัวนั้นมันหันแปลกๆไหมอะ
มันหันหลังแล้วนี่ใบหยกเร็ว
นั่นมัน